บาหลีนี่ก็มันไม่เกี่ยว
Maybe thirty minutes, very good.
ก็
Or big calling picture.
ถ้าจาการ์ตายังมีแผ่นดินไหว
จอดดูสลักไม้หน่อย
ฮะ
เห็นเขาบอกว่าสัก
You want to see the
อยากดูอยู่นะ
ที่สลักไม้ทำเรือไม้
แต่แผ่น ใหญ่เลยนะเอาแผ่นใหญ่เลยนะ
Aja ke kayu coba.
เยอะ
Awak aja ngajak, pun gede kan aja, punya teman.
มัน เดี๋ยวแวะให้ดูการแกะสลักไม้นะคะ
Kenapa?
เพราะว่าเราเห็นแล้ว ไม้มันมันมันสวยงามเนาะ
Dicoba pengidang parkir nih gede ya.
ใช่
แถวนี้มีเยอะเราพอมีเวลาอยู่เดี๋ยว
Oh yo heran kan
แวะให้ดูสักสิบนาที
ini nawang Gus Marco Gus lepang awak.
สิบห้านาทีนะ คะ เผื่อท่านใดถูกใจ
Ah.
มันมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยจนถึง ชิ้นใหญ่สุด
Ngajak nih cinian masih lemu gantinya belanja dong belanja gitu.
แต่ขอร้องนะ คะชิ้นใหญ่อย่าเอากลับบ้านเราเลย เอาชิ้นเล็กๆพอ
<laughs> อาจจะเกินน้ำหนัก มัน ถัวเฉลี่ยไม่ได้
Sangat dang.
ไม่ถัวเฉลี่ยไม่ได้นะ
นะ
ต่อให้ยกพี่ใหญ่ออกจากเครื่องบินก็ยังไม่พอนะ
<laughs> ก็ยังไม่ได้ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ดูไซส์เล็กๆไปแล้วกันนะคะถ้าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะคะนะเดี๋ยวดูแวะดูให้นะ
Oh yo heran gitu.
มันก็หาที่จอดรถยากนะ
เออจะเป็นโรงงานผลิต
Masih nusligan.
ถ้าตรงนี้นะคะ เป็นช่างไม้
Ini rokok sih sangat dang.
นะคะ ถ้าจะขายก็คือมีเซลล์ของเขามีเจ้าของร้านเนี่ยมี แผ่นเออ
Memang sih namanya onyo ke ke anu.
เขา ไปนั่นให้ ไปขายถึงที่แล้วก็
โอ้โหดูแผ่นหนึ่ง
อยากได้เนาะเห็นแล้ว
สนใจ
What?
สนใจ
What? This one?
The son of
Ah, yeah, this one. Uh, this is called uh, Rare Angon. Uh, this is uh, this is the home, the home of the artists of uh, woodcutters.